สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ 7 ตุลาคม 2565 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,579.66 จุด ลดลงไป 9.52 จุด หรือว่าติดลบไป 0.60% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 50,000 ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มขนส่งและก็กลุ่มการแพทย์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ พลังงาน การเงิน ปิโตรเคมี ค้าปลีก และก็กลุ่มประกัน โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ AAV ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.03% ก็คาดว่าแนวโน้มกำไรในครึ่งปีหลังของปีนี้จะฟื้นตัวขึ้นมาได้อย่างโดดเด่น โดยมีการเพิ่มเที่ยวบินต่างประเทศเป็น 50% เมื่อเทียบกับช่วงของ การก่อนที่จะเกิดการระบาดของโควิด -19 ซึ่งก็คาดว่าจะสามารถเพิ่มขึ้นมาได้ภายในสิ้นปีนี้ ทางด้านของไทยคม วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาแรง 7.02% ก็ได้แรงหนุนมาจากการที่ทางด้านของอนุญาโตตุลาการนั้นตัดสินชี้ขาดให้ทางด้านของดาวเทียมไทยคม 7 และ 8 นั้นไม่ได้อยู่ภายใต้สัญญาสัมปทาน จึงไม่ต้องมีการดำเนินการตามที่ทางด้านของกระทรวง DES นั้นมีการร้องขอตามข้อพิพาทก่อนหน้านี้ ทางด้านของ KSL ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.81% ก็ราคาหุ้นนั้นมีการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมาตามราคาน้ำตาลโลกที่เริ่มมีการดีดตัวกลับกันขึ้นมา ทางด้านของอิชิวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.29% ก็มีการออกสินค้าใหม่ 6 รายการด้วยกัน ซึ่งก็น่าจะหนุนให้กำไรในไตรมาส 3 ปี 65 นี้เติบโตกันขึ้นมาได้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว ทางด้านของ TKT วันนี้ราคาหุ้นนั้นดีดตัวกันขึ้นมาได้แรง 13.79% ก็เป็นการปรับตัวกันขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งทางด้านของประเด็นเก็งกำไรก็ยังคงเป็นประเด็นเดิมอยู่ก็คือการที่ผู้ถือหุ้นใหม่นั้นมาทำ Tender Offer ทางด้านของหุ้น TKT แล้วก็นอกจากนี้ยังคาดว่าผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 65 นี้จะฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ ทางด้านของ SCM ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.41% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าจะทำการตลาดในเชิงรุกมากขึ้น แล้วก็จะมีการออกสินค้าใหม่ในทุกๆไตรมาส นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งสำนักงานในฟิลิปปินส์ซึ่งก็คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปลายปีนี้ ทางด้านของ TEGH หรือว่าหุ้น Thai Eastern Group Holdings ซึ่งก็เป็นหุ้นที่เพิ่งเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้ไม่นาน วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 8.81% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าผลการดำเนินงานนั้นได้รับอานิสงส์จากราคายางที่เป็นขาขึ้น แล้วก็อุปสงค์ที่เติบโตกันขึ้นมา ขณะที่ธุรกิจน้ำมันปาล์มดิบนั้นมีโอกาสที่จะเติบโตสูง แล้วก็มีการตั้งเป้าว่าภายใน 5 ปีนี้รายได้นั้นจะขึ้นมาแตะ 500 ล้านบาทได้ ส่วนทางด้านของ TCAR วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.87% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการเปิดเผยว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้นั้นน่าจะเติบโตได้สดใสเลยทีเดียว ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ Inset วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 6.59% ซึ่งการที่ราคาหุ้น Inset มีการปรับตัวลงมานี้ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นผลมาจากการที่หุ้นลูกนั้นมีการเพิ่มทุนกว่า 18.7 ล้านหุ้นโดยก็มีการเข้าซื้อขายในวันนี้เป็นวันแรก ส่วนทางด้านของหุ้นอื่นๆที่มีการปรับตัวลงมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นการถูกขายทำกำไรหลังจากช่วงก่อนหน้านั้นราคาหุ้นมีการปรับตัวกันขึ้นมาแรงก็อย่างเช่นทางด้านของ AIE ราคาหุ้นติดลบไป 19% Delta ติดลบไป 6% อนันต์ติดลบไป 5.92% Hana ติดลบไป 3.82% ติดล้อติดลบไป 3.67% สวัสด์ติดลบไป 2.91% แล้วก็ MTC ติดลบไป 2.05% ซึ่งหุ้นต่างๆเหล่านี้นั้นช่วงก่อนหน้าก็มีการปรับตัวกันขึ้นมา วันนี้ก็เลยน่าจะเป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมา ทางด้านของ TTW วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 5.24% ส่วนหนึ่งที่ราคานั้นมีการปรับตัวลงมาน่าจะเป็นเรื่องของการคาดการณ์ในส่วนของธุรกิจน้ำประปาในไตรมาส 3 ปี 65 นี้มีโอกาสที่จะชะลอตัวกันลงมาได้ นอกจากนี้ก็ยังเป็นกังวลในเรื่องของอายุสัมปทานของบริษัทย่อยกับทางด้านของการประปาส่วนภูมิภาคที่จะครบกำหนดในวันที่ 14 ตุลาคมนี้ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ